สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวพามาดูเห็ดกันนะครับ เห็ดแดงขึ้นเต็มเลย นี่ครับ เห็ดอย่างเยอะเลย เพิ่งจะเริ่มเก็บก็ได้แล้ว นี่นะครับเห็ดกำลังออกอย่างเยอะเลยครับ เมื่อวานเขามาเก็บกันได้เป็นถังอ่ะ เรามาเก็บตามหลังเขา คืนเดียวงอกอีกแล้ว นี่นะครับกำลังออก สวยๆเลย อยู่ใต้ใบไม้ นี่ครับ แบบนี้กันเลยนะ อยู่ใต้ใบไม้นะนี่ครับคือเห็ดผึ้งด้วยครับ สองดอกเลย โอ้เจอเห็ดผึ้งครับ เจอเห็ดผึ้งครับ นี่ของอร่อยครับ เห็ดผึ้งกำลังงอกครับ นี่ครับ เห็ดผึ้ง อันนี้เป็นเห็ดที่อร่อย อร่อยมากๆเลย เห็ดผึ้งครับ ดอกสวยๆ ดูครับแป๊บเดียว เก็บไม่ถึงห้านาที ได้อย่างเยอะ เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งกำลังงอก เห็ดผึ้ง นี่เจอกันแบบนี้เลยกำลังตูมตูมครับกรอบกรอบตูมตูมนี่ครับ เจอเห็ดเห็ดแดง เห็ดกอแดง มันจะขึ้นเป็นกอแบบนี้เลย เก็บแป๊บเดียวครับ นี่ ออกกันแบบนี้เลยนะครับเห็ด เยอะ นี่ สวยๆ ต้องเอาไม้เขี่ยครับ ไม้เขี่ยไปเรื่อยๆนะ ก็จะเห็น มันอยู่ใต้ใบไม้ ต้องเขี่ยมันอยู่ใต้ใบไม้ มันจะดอกใหญ่ๆสวยๆดอกเบิ่มเลย เจอเห็ดตะไคร้ครับ เพิ่งออกดอกหนึ่ง เห็ดแดง ดอกสวยๆ แดง แดงเต็มเลย เห็ดแดง เจอเห็ดสีแดง นี่ครับเมื่อกี้ อ้อมเจองู เห็ดถ่าน เยอะเลยแต่ไม่ได้ถ่ายครับ ต้องเอาไปล้าง นี่ครับ เห็ดแดงขึ้นเต็มเลย เต็มเลยครับเห็ด นี่ เจอเห็ดแดงเข้าไป ดู ขึ้นกันเยอะแบบนี้เลยนะครับ นี่ แค่ตรงนี้จุดเดียวอ่ะ อย่างเยอะ ในป่าหญ้าถ้าเขี่ยใบไม้อีกก็น่าจะเยอะ ครับสวัสดีครับแค่นี้ครับเป็นไฮไลท์ครับ นี่ครับ เห็ดที่เก็บได้วันนี้